สวัสดีครับนักเรียน เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนแกะสลักนกตัวเล็กกันนะครับ อุปกรณ์ก็มีตามนี้ที่เห็นอยู่นะครับ ตามนี้เลยนะครับ มีสบู่เนี้ย เราก็ตัดเฉียงนะครับ ตัดในแนวเฉียง แบบนี้นะครับ ก้อนจะได้ประมาณ 2 ตัวนะครับ ถ้าตัดไซส์นี้นะ ตัดเฉียงในแนวนี้นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ นะครับ ลักษณะนี้นะ ตัดในแนวเฉียงในนี้ส่วนหนึ่ง ก้อนนี้อีกส่วนครูแกะไปแล้ว 1 ตัวนะครับ พอได้แล้วนะครับ เราก็มาเกลาเป็นทรงก่อน ลบเหลี่ยมก่อนนะครับ ลบเหลี่ยมตรงนี้ก่อน เดี๋ยวครูขอปรับกล้องนิดนึง โอเคครับ เราลบเหลี่ยมตรงนี้ก่อนนะครับ ด้านนี้เราจะว่าเป็นหลังนกนะครับ ส่วนนี้จะเป็นท้อง สบู่ถ้าเกิดว่าเรา ซื้อมาแล้วมันเนื้อมันพอเล็บกดแล้วรู้สึกว่า เฮ้ยมันไม่ค่อยลงนะครับ มันไม่ค่อยลงอย่างเงี้ย แนะนำนะครับให้แกะออกจากห่อ แกะออกจากห่อนะครับ แล้วก็ไปจุ่มน้ำนะครับ ให้เปียกเลย แล้วก็หากล่องแบบนี้สักใบหนึ่งนะครับ ปูพื้นกล่องด้วย กระดาษทิชชู่ชุบน้ำเปียกๆเลยนะครับ ชุบน้ำเปียกๆเลย แล้วก็เอาพลาสติกถุงร้อนนะฮะ ถุงร้อนใสๆปิดทับทิชชู่อีกทีหนึ่ง และสบู่ที่จุ่มน้ำแล้วจะวางบนพลาสติก และปิดฝาให้สนิทนะครับ ทิ้งไว้สักคืนหนึ่งครับ ให้สบู่มัน เป็นการอบสบู่ด้วยน้ำนะครับ อบแบบนี้ แล้วก็รุ่งขึ้นก็ลองมาจับดู ถ้าสบู่มันยังนิ่มยังแข็งอยู่นะฮะ แล้วก็อบต่ออีกสักวัน2วันนะครับ แล้วก็มาใช้แกะได้เหมือนเดิมครับ แต่มาถึงสบู่ที่เราซื้อมาไม่นานมากนะครับ สัก 4-5 เดือนอะไรเงี้ย มันเริ่มจะแข็งนะครับ แต่ถ้าซื้อมาเป็นปีนะครับ อบทดลองอบแล้วมันไม่ค่อยได้ผลนะครับ ไม่ค่อยได้ผลอ่ะ มาดูต่อนะครับ ทีนี้ ครูอยากให้ อีกตัวเนี้ยปากมันเอียงมาทางนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้ตัวนี้อยากให้เอียงมาทางนี้ครูก็เกลาส่วนนี้ครับ นะครับเดี๋ยวครูจะให้เอียงมาทางฝั่งนี้ครูก็เกลาด้านฝั่งตรงข้ามนะครับ เกลาด้านนี้ครับ กลับมาก่อน จากนั้น เดี๋ยวครูจะ แต่งปากก่อนนะครับ ตัดนิดนึงกดลงครับ และเฉียงลงนะครับ กดลง ทำส่วนปากก่อน จากนั้นก็เฉือนด้านล่างนะครับ ให้มันงุ้มลงนิดนึง เฉือนตรงนี้ออกครับ จะได้เป็นทรงประมาณนี้ อาจจะได้เป็นทรงประมาณนี้นะ เราก็แต่งตรงนี้ครับ ค่อยๆเกลาแต่งส่วนปากก่อน เกลาให้ได้รูปนะครับ เฉือนออกทีละนิดนะครับอย่าเฉือนออกเยอะ ส่วนปากได้แล้วนะครับ เกลาส่วนอกครับ ทีนี้ตรงนี้เราก็ ตัดลงไปเลยครับลูก ได้ประมาณนี้ นะครับ ทีนี้มาแต่งส่วนหัวครับ ค่อยๆเฉือนแต่งทีละน้อยนะครับไม่ต้องออกเยอะ ผักบุ้งกินอะไรอะลูก พอดีมี น้องปอมอยู่ข้างๆครูนะครับเคี้ยวอะไรจบเจ๊บจบเจ๊บไปหนู ครูเลยสงสัยว่าไปเอาอะไรมากินอีก ประมาณนี้นะครับ ส่วนหัวแล้ว ด้านบนนะครับ จากนั้น ครูก็จะใช้ที่ขูดอันนี้ช่วยหน่อยนะครับ เพื่อความรวดเร็ว นักเรียนไม่มีก็ไม่ต้องใช้ลูกก็ใช้ปลายมีดก็เกลาแต่งไป เราไว้ส่วนหัวมันสูงกว่าลำตัวนิดนึงนะครับ ทีนี้เรามา จัดการกับปากอีกรอบนึงครับ แต่งอีกรอบนึง กูไม่อยากให้จะหงอยปากมันงุ้มมากนะครับ ก็ตัดให้เล็กลง ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวของนกนะครับ เดี๋ยวค่อยขึ้นเป็นทรงอื่นนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจาก แกะสลักปากขอบคิ้วตรงนี้แล้วตาแล้วก็ โคนหัวปีกเนี่ยฮะโคนปีกตรงนี้ ครูก็เริ่มจากการ เซาะแต่งปากก่อนครับ ทะเลาะอะไรกันอีกลูก เริ่มมาการกรีด ขอบปากข้างล่างนะครับ ลากมาไม่ต้องลึกนะครับไม่ต้องลึก เซาะด้านล่างออกนิดนึงครับ อีกฝั่งหนึ่ง นั่นก็ทำขอบคิ้วข้างบนครับ เซาะสบู่ใต้รอย กรีดออกครับเล็กบางๆนะฮะไม่ต้องลึก แล้วก็กรีด ตานะครับ เซาะออกข้างของเดิม อีกชั้นหนึ่งครับ ปาดข้างล่างออก อันนี้เป็นตาเดี๋ยวเราก็มาใส่ตาทีหลังนะครับ อันนี้ซ่อแบ่งพื้นที่ข้างแก้มนะครับสองข้างเหมือนกันนะครับ ทำสองข้างเหมือนกันเลย ซอสบู่ออก จากนั้นเราก็มาวางแนวขอบปีกนะครับ แล้วก็เซาะสบู่ใต้ปีกออก เซาะแต่งขอบเกาแต่งขอบให้ได้รูปนะครับ ทีนี้เนื้อตรงนี้เราต้องเซาะออกให้ต่ำลงไป แล้วก็โค้งมน ประมาณนี้นะครับ อีกฝั่งก็เหมือนกันนะครับ เราก็จะได้เป็นทรงแบบนี้นะครับ นี่นะ ตัวนกด้านบน นะครับ แบบนี้นะ เดี๋ยวก็มาใส่ลายกันครับ เสร็จแล้วเรามาเริ่มแกะลายกันครับ เริ่มจากบนหัวก่อนนะครับ อันนี้เราแกะแบบไม่ต้องซ้อออกนะครับ คือกรีด งัดขึ้นเลยครับ กรีดงัดขึ้นเป็นกลีบเล็กๆลายเล็กๆนะครับ เป็นตัววีเล็กๆชิดๆกัน กรีดแล้วงัดขึ้นเลยครับให้มันฟูขึ้นมา ไม่ต้องซ้อออกนะครับ ตอนนี้ให้มันทีๆสับวางหรือเปล่าไม่จำเป็นนะครับ สับไปเลย งัดขึ้นนิดนึง ตรงนี้ลายยังเล็กอยู่ไม่ต้องไปซ้อออก แต่งัดให้มันฟูขึ้น ตรงกลางๆก็ให้ค่อนข้างสับหว่างกันหน่อยละกัน ในตรงปลายในพื้นที่มันจะกว้างขึ้นใช่ไหมครับ แล้วก็งัดให้มันสับหว่างกัน จิกปลายมีดลงให้ลึก แล้วก็งัดตรงปลายลายขึ้นให้กระดกขึ้นนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ มองเห็นไหม ถ้าใจใกล้มากมันกล้องมันจะเบลอ เนี่ยมองด้านข้างนะครับ อย่างนี้ปีฝั่งนี้กูแกะเสร็จแล้วนะครับ แกะเสร็จแล้ว แล้วเราก็ซอดแต่ง เนี่ยใต้ปีกให้มันดูต่ำลง นี่ครับ เราก็มาสับไปเป็นเส้นๆนะครับ บิดนิดนึง บิดขึ้นด้านข้างให้ลายมันดูสวยขึ้นนะครับ นี่นะครับ แล้วเราแต่งเนื้อที่เหลือเนี่ย ใต้ปีก ให้ได้รูปนะครับ ประมาณนี้ เห็นไหมครับ ก็ได้แล้ว เราแกะลายที่อกลงมาเรื่อยๆนะครับ แกะลงมาเลย แกะที่หลังก่อน แกะที่อกก่อนได้หมดนะครับ แกะแบบ เป็นแนวยาวไปก่อน แต่เดี๋ยวก็มาซ้อออกอย่างนี้ก็ได้ครับตอนนี้ลายตรงนี้ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ละ เพราะว่าเดี๋ยวระบายสีเสร็จมันก็จะมองไม่ค่อยเห็นเพราะอยู่ด้านล่าง แต่ว่า เราก็ยังคงให้มันมีความ แข็งแรงอยู่นะครับอย่าแทงลึกนักเดี๋ยวตัวมันจะหัก โดยเฉพาะโคนหางนะครับแต่เราซ้อจนบางมากเกลาจนบางมากมันจะหักง่าย อันนี้การเกลารูปทรงการแกะลายก็ค่อนข้างยาวนิดนึงนะฮะแต่ครูจะตัดให้มันสั้นลงเพราะบางช่วงบางตอนเนี่ยมันคล้ายๆกันครูก็จะ ข้ามนะครับ แต่ละครูมือไปกดตรงนี้ แบนเลยนะครับเห็นไหมเนี่ยถ้าเผลอไปกดปุ๊บลายมันจะแบนทันทีนะครับ เดี๋ยวก็งัดขึ้นมานิดนึง อันนี้หลุดออกมา กรณีที่ลายหลุดอย่างนี้นะครับเราใส่กลับที่เดิมแล้วเอาน้ำหยดนิดนึงครับแตะน้ำหยดนิดนึง เอาน้ำแตะนิดนึงก็ใช้ได้ครับอยู่เหมือนเดิมปกติ เนี่ยตอนแกะต้องระวังนะครับเผลอไปนิดเดียว มันก็แบนเลย เดี๋ยวครูขอจับอย่างนี้ดีกว่า บางส่วนเราต้องแกะอย่างเบามือจริงๆนะครับ ตรงโคนหางอย่าแทงลึกนะครับ ถ้ากรีดลึกเกินไป เดี๋ยวโคนหางมันจะหลุดออกจากลำตัว ต้องแกะให้สุดเลยนะครับ ตรงนี้ต้องระวังนะครับ อย่าลึก ถ้ากดมีดลึกเดี๋ยวมันจะหัก อันนี้กูค้างไว้เท่านี้ก่อน ต้องมาแกะที่หลังก่อนนะครับ ด้านบนเช่นเดียวกันนะครับ เราจะไม่แทงกรีดมิดลงไปลึกเกินไป เพราะว่าเดี๋ยว มันจะไปบรรจบกับข้างล่างที่แทงขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะทำให้หลุด นะครับ เดี๋ยวก็ต้องเดือดร้อนแตะน้ำ ประกบกันใหม่อีก มีลากลายให้มันยาวขึ้นได้นะครับ ฟองเขาชอบไปแหย่เขานะเราอะ พอแล้วลูก น้องแกล้งหนูเหรอครับพี่บุ้ง น้องว่าแหย่เล่น หนูอย่าขี้หงุดหงิดบ่อย โอเค เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวรอติดลูกตานะครับแป๊บหนึ่ง อันนี้เป็นลูกตานะครับ ใช้ลูกปัดเม็ดเล็กๆครับสีดำนะครับ แล้วก็ใช้ไม้จิ้มฟันนี่แหละ จุ่มกาวแล้วก็กดลงไป สบู่นะครับ จากนั้นก็แตะเข้าไปครับ แล้วก็กดครับ กดลงไป เล็บกดนิดนึงแล้วก็ขยับ ให้วงกลมมันอยู่ด้านข้าง แล้วก็ค่อยป้ายกาวออก ค่อยๆป้ายกาวที่มันล้นออกครับ นะครับ ฝั่งนี้เช่นเดียวกัน กดเข้าไปครับ ดันออกแล้วก็หมุนครับ หมุนวงกลมให้อยู่ด้านข้างซะ แล้วก็ค่อยป้ายกาว ครับป้ายกาวออก ใช้ปลายไม้ก็เขี่ยกาวออกนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวตามันตรงนี้กันมันก็ไม่ค่อยใส อันนี้ ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยได้แล้วนะครับ ตัวนกจากสบู่ เดี๋ยวก็ผึ่งลมไปสักครู่หนึ่งให้มันเริ่มหมาดๆแล้วนำไประบายสีนะครับ ไปกาวแห้งด้วย โอเค ไปฝึกทำดูนะครับนักเรียน ฝึกทำดูนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูตอนที่ครูจะประกอบชิ้นงานกันนะครับ เดี๋ยวทำอีกคลิปหนึ่งเนาะ โอเค เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับนักเรียน